เจริญสุข ท่านสาธุชน ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย รายการวิปัสสนากรรมฐาน ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยม ท่านผู้ฟังทั้งหลายเช่นเคย ก็เพื่อที่จะได้ น้อมนำธรรมะคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสู่จิตใจของญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพื่อให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ แล้วก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็จะได้เกิดความสุขความเจริญแก่ชีวิตสืบต่อไป ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย การฟังธรรมะนั้น ก็เพื่อที่จะได้เข้าใจ ในสภาพธรรมะ คือสิ่งที่มีจริงๆที่ปรากฏทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้น ทางกาย และสภาพรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน เพราะว่า เป็นธรรมะ ในชีวิตประจำวันจริงๆ ที่ญาติโยมทั้งหลายควรจะได้ศึกษา ควรจะได้พิจารณา ให้รู้แจ้งแทงตลอดให้ได้ เพื่อที่จะละคลาย ความเป็นสัตว์ ความเป็นบุคคลความเป็นตัวตน สภาพธรรมที่ได้ว่ามานี้ คือสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ปรากฏนิดเดียว แล้วก็ดับไป ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน ที่ผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ยจะไปยึดถือเอาได้ ญาติโยมทั้งหลายจะต้องฟังให้เข้าใจ ว่าสภาพธรรมเนี่ย เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็ว สลายไปเสื่อมไปหมดไป ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ว่าสีก็ตามเกิดแล้วก็ดับ เสียงก็ตามเกิดแล้วก็ดับ กลิ่นเกิดแล้วก็ดับ รส เกิดแล้วก็ดับ โผฏฐัพพะ คืออ่อนแข็งเย็นร้อนตึงไหวก็เกิดแล้วก็ดับ เห็น ก็เกิดดับได้ยินก็เกิดดับ รู้กลิ่นก็เกิดดับรู้รสก็เกิดดับ รู้โผฏฐัพพะคิดนึก ล้วนแต่เกิดขึ้นและดับไป เป็นธรรมะ เป็นสัจธรรมเป็นปรมัตถธรรม เป็นสภาพธรรมเป็นสภาวะธรรมที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ของผู้หนึ่งผู้ใดทั้งสิ้น เพราะว่า เป็นสภาพธรรมแต่ละอย่าง เป็นรูปธรรมแต่ละอย่างเป็นนามธรรมแต่ละอย่าง ญาติโยมผู้ที่หวังอยากจะเจริญรุ่งเรืองในธรรมะ จะต้องฟังให้เข้าใจ ศึกษา ให้เข้าใจก่อน ถ้าศึกษาหรือฟังยังไม่เข้าใจ ก็ไม่มีทางที่จะแยกแยะหรือว่าระลึกศึกษา พิจารณาได้การฟังสภาพธรรมะอย่างที่ได้พูดมาเนี่ย ก็เพื่อที่จะเข้าใจในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เข้าใจแล้วก็จะได้ระลึกศึกษาสภาพธรรมะ คือนามธรรมคือรูปธรรมเนี่ยได้ถูกต้อง แล้วก็ละคลาย ความเป็นสัตว์ความเป็นบุคคลความเป็นตัวตน ถ้าฟังยังไม่เข้าใจ ญาติโยมทั้งหลายก็จะเดินวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้ มันเหมือนอย่างว่า เราจะสร้างบ้านสักหลังเนี่ยญาติโยม ก็จะต้องมีเงินมีอิฐ มีหินมีทรายมีปูนมีไม้มีค้อนมีตะปู มีเลื่อย จึงจะสร้างบ้านได้ ฉันใดการจะเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ ญาติโยมจะต้องรู้จักองค์ประกอบ ของการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จะต้องรู้จักรูปธรรม จะต้องรู้จักนามธรรม จะต้องรู้จักมรรคมีองค์แปด ให้เข้าใจจริงๆก่อนจึงจะเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ เพราะว่าสภาพธรรมเนี่ยจะปรากฏแก่ผู้ที่ เจริญวิปัสสนากรรมฐานเท่านั้น สภาพธรรมจะปรากฏได้ก็เมื่อ รู้สภาพธรรมว่า ได้แก่สิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเท่านั้น ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน เมื่อเข้าใจได้ จึงจะพิจารณาได้จึงจะระลึกศึกษาได้ อย่างที่บอกแล้วญาติโยม ว่าธรรมะข้อใดข้อหนึ่งจะเกิดขึ้นได้ ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพังเพียงข้อหนึ่งข้อเดียว จะต้องมีธรรมะข้ออื่นเกิดร่วมด้วย อย่างที่บอกแล้วว่าก็เหมือนกับการยกเสาบ้านสักต้นน่ะ จะต้องหลายคนยก หลายคนช่วยกันฉันใด จะเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้จะต้อง มีธรรมะหลายๆข้อ ช่วยกัน หรือมีมรรคหลายๆข้อหรือทั้ง8ข้อนั่นแหละ จึงจะเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ ดังนั้นผู้ที่จะเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ จะต้องมีความรู้มีความเข้าใจ ถ้ายังไม่รู้ไม่เข้าใจก็ต้องอบรม ทำความเข้าใจต่อไป ถ้าว่าญาติโยมทั้งหลายเข้าใจ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ก็ค่อยๆพิจารณาค่อยๆทำความเข้าใจค่อยๆระลึกศึกษา ถ้าว่าประจักษ์แจ้งสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏได้จริงๆแล้วเนี่ย ผลก็คือ จะทำให้ท่านทั้งหลายเนี่ย ละคลายความยึดถือ สิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย สภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตน ถามว่าการที่จะรู้ธรรมะเนี่ยจะรู้ได้ทางไหนหรือรู้อะไร เรียกว่ารู้ธรรมะศึกษาธรรมะเข้าใจธรรมะพิจารณาธรรมะ ก็รู้สิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และรู้สภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละเรียกว่า รู้ธรรมะ รู้สัจธรรมรู้ปรมัตถธรรม รู้สภาพธรรมรู้สภาวธรรม หรือจะเรียกว่ารู้อภิธรรมเนี่ยก็ได้ รู้ขันธ์ห้าก็ได้ รู้กายเวทนาจิตธรรมก็ได้ ในขณะที่รู้อย่างนี้น่ะจะชื่อว่า รู้ความไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน รู้ความเกิดความดับ ของนามรูปหรือรู้อนิจจัง ทุกขังอนัตตาก็ได้ในขณะเดียวกัน อย่างที่บอกแล้วว่าธรรมะเนี่ย มันไม่ได้เกิดข้อเดียว ในขณะที่ระลึกศึกษาก็มีธรรมะอื่นๆด้วยแต่ว่าเราจะ เทียบเคียงได้หรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง ในขณะที่ระลึกศึกษาพิจารณาหรือพูดคุย สนทนาเรื่อง สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย สภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่เนี่ยเรียกว่าอบรมธรรมะ คุยธรรมะ หรือปฏิบัติธรรมะก็ได้ เพราะว่าขณะที่ ศึกษาหรือคุยหรือฟังหรือสนทนาก็ตาม เรื่องสภาพธรรมะก็เพื่อจะเกื้อกูลให้ เจริญวิปัสสนากรรมฐานได้นั่นเอง หรือจะเรียกว่ากุศลก็ได้ สภาพธรรมที่กำลังปรากฏอยู่ในขณะนี้แหละ เป็นอารมณ์ให้ วิปัสสนากรรมฐานพิจารณาระลึกศึกษา เพราะว่าสภาพธรรมะที่ยังไม่เกิด หรือที่ดับไปแล้วเนี่ย ก็รู้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าไม่มีนะไม่มีแล้วเนี่ย ที่รู้ได้ในขณะนี้ก็คือกำลังปรากฏ ยังไม่ได้ดับไป แต่ว่ามีอยู่โดยสภาพธรรมะ คือมีอยู่โดยสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ จึงไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล นะไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ฉะนั้นถ้าเข้าไปเห็นไปรู้ อยู่ในนามธรรมรูปธรรมอยู่เสมอเนี่ย ก็จะเห็นว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลก็คือนามธรรมรูปธรรมทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เอง หมายถึงว่ารูปเนี่ยไม่ใช่ตัวตน เพราะว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายเท่านั้น นามไม่ใช่ตัวตนเพราะว่าเป็นเพียงสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเท่านั้น ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เมื่อ มีความรู้มีความเข้าใจ มีปัญญาเข้าใจในสภาพธรรมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็คือเข้าใจในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏนี่เอง เมื่อเห็นว่าเป็นนามจริงๆเป็นรูปจริงๆความมั่นใจที่จะปฏิบัติหรือมั่นใจในทางปฏิบัติก็จะเพิ่มขึ้น มั่นใจที่จะฟังสภาวธรรมะ คือเรื่องนามธรรมหนึ่งหรือเรื่องรูปธรรม ได้พิจารณาสภาพธรรมที่กำลังปรากฏเนี่ยบ่อยขึ้นมากขึ้นละเอียดขึ้น จนกระทั่งเข้าไปเห็นตามความเป็นจริงจริงๆว่าไม่มีส่วนใดที่จะเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาได้ อย่างที่บอกแล้วว่ารูปปรมัตถ์ รู้ปรมัตถ์เนี่ยก็คือว่า รู้นามธรรมรูปธรรม คือรู้สีรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รส รู้โผฏฐัพพะ รู้เห็นรู้ได้ยิน รู้รู้กลิ่นรู้รู้รสรู้รู้โผฏฐัพพะ รู้คิดนึก ซึ่งไม่ใช่ตัวตนของผู้ใดใครผู้หนึ่งทั้งสิ้น ในขณะที่เข้าไปรู้ไปเห็นอย่างเนี้ย เป็นการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ในขณะที่เข้าไปเห็น สภาพธรรมเป็นสภาพธรรม ก็เรียกว่ารู้ธรรมะเพื่อที่จะละคลายความเป็นสัตว์บุคคล เป็นกุศลขั้นสติปัฏฐาน กุศลขั้นทานขั้นศีลขั้นสมถะ เป็นกุศลคือเป็นจิตไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็จริง แต่ว่ายังไม่รู้สภาพธรรมะ คือนามธรรมรูปธรรมที่กำลังปรากฏ ไม่รู้อนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง แต่ว่าผู้ที่หวังเจริญรุ่งเรืองในกุศลจริงๆก็จะต้องเจริญกุศลทุกประเภทนั่นแหละ กุศลก็คือจิตไม่โลภไม่โกรธไม่หลง เกิดยากมากนะในชีวิตประจำวันเนี่ย ญาติโยมจะต้องเป็นผู้อบรม นะกุศล คือทานคือศีลคือสมถะคือสติปัฏฐานเนี่ย บ่อยๆ เพื่อที่จะละคลายอกุศล คือโลภะโทสะโมหะ เพราะว่าโลภะโทสะโมหะนี้เป็นศัตรูของชีวิต เป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่ทำให้ ไม่สบายใจเป็นทุกข์ใจกลุ้มใจเสียใจเศร้าโศกใจ แต่หากว่ากุศลเกิดแล้วเนี่ยไม่ว่าขั้นใดก็ตาม โลภะโทสะโมหะก็สงบลง ดังนั้นอบรมทานศีลสมถะสติปัฏฐานบ่อยๆอกุศลคือโลภะโทสะโมหะ ก็จะอ่อนกำลังลงไป แล้วก็ละคลายโลภะโทสะโมหะได้ในที่สุด แต่ว่าทานศีลสมถะสติปัฏฐานของญาติโยมเนี่ย จะต้องมีกำลังจริงๆ เข้าใจจุดประสงค์จริงๆถูกจุดประสงค์จริงๆจึงจะละคลายโลภะโทสะโมหะได้ แต่ว่าไม่ถูกไม่เข้าใจจุดประสงค์แล้วเนี่ย ก็เจริญกุศลนี่ไม่ถูก ได้กุศลกุศลเจริญได้บุญ หรือไปทำบุญก็คือไปทำจิตไม่โลภไม่โกรธไม่หลง หรือได้บุญก็คือได้จิตไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนั่นเอง แต่ว่าขั้นทานขั้นศีลขั้นสมถะเนี่ยเป็นเพียงจิตไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเพราะว่าเป็นกุศลเท่านั้น แต่ยังไม่รู้แจ้งนามธรรมรูปธรรม ไม่รู้แจ้งอนิจจังทุกขังอนัตตา ญาติโยมก็จะต้องอบรมวิปัสสนากรรมฐาน คือฟังเรื่องนามธรรม ฟังเรื่องรูปธรรม ฟังเรื่องอริยมรรคมีองค์แปดบ่อยๆจนกว่าจะเข้าใจได้ แล้วก็ค่อยๆระลึกศึกษาจึงจะเจริญสติปัฏฐานหรือว่าวิปัสสนานี้ได้ แล้วก็ระลึกศึกษาสภาพธรรมที่กำลังปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ว่าเป็นสภาพธรรมะแต่ละอย่างเท่านั้น ไม่ใช่อันเดียวกัน แล้วก็ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนด้วย ในขณะนั้นก็เป็นการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน รู้เป็นนามธรรมรู้เป็นรูปธรรมจริงๆ จึงจะละคลายนะจึงจะละคลายความเป็นสัตว์เป็นบุคคลได้การที่จะรู้แจ้งธรรมะก็ไม่ใช่ว่าไปรู้แจ้งเรื่องอื่นหรอกญาติโยม รู้แจ้งธรรมะก็คือรู้แจ้งสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และก็รู้แจ้งสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน ก็คือรู้รูปธรรมรู้นามธรรมเนี่ย ญาติโยมจึงจะต้องอบรมให้รู้แจ้งสภาพธรรมะ แต่ละอย่าง แต่ละชนิดจริงๆว่า ธรรมะเนี่ย เป็นเพียงสีเท่านั้นเป็นเพียงเสียงเท่านั้น เป็นเพียงกลิ่นเท่านั้น เป็นเพียงรสเท่านั้น เป็นเพียงโผฏฐัพพะเท่านั้นเป็นเพียงเห็นเท่านั้น เป็นเพียงได้ยินเท่านั้นรู้กลิ่นเท่านั้นรู้รสเท่านั้น รู้โผฏฐัพพะเท่านั้นคิดนึกเท่านั้น เป็นสภาพธรรมแต่ละอย่าง ไม่ได้เป็นตัวตนคนสัตว์อะไรทั้งสิ้น ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่มีจริงๆ เป็นสิ่งที่มีจริงๆยืนให้พิสูจน์ ก็คือนามธรรมคือรูปธรรม ทางตาก็มีนามีรูป ทางหูก็มีนามีรูปทางจมูกก็มีนามีรูป ทางลิ้น ก็มีนามีรูป ทางกายก็มีนามีรูปทางใจก็มีนามธรรม เมื่อฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็เพื่อที่จะเข้าใจในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏทั้งหกทวารเนี่ย ให้เพิ่มขึ้น เมื่อ เข้าใจ เพิ่มขึ้น ละเอียดขึ้น ก็จะรู้ได้ว่าสิ่งที่ต้องละก่อนสิ่งอื่นๆเนี่ย ก็คือความเห็นผิดว่า สิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย เป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนนี่เอง นี่ต้องละก่อน หมายความว่าสิ่งที่ต้องละก่อนก็คือ ความเห็นผิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เอง เห็นว่าเป็นเราเป็นเขาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละที่จะต้องละก่อน ดังนั้นญาติโยมทั้งหลาย ที่จะ เริ่มเจริญสติปัฏฐานได้ จะต้องเริ่มที่ฟังเรื่องนามธรรมรูปธรรมนี้บ่อยๆ ฟังเรื่องนามธรรมเรื่องรูปธรรมนี้บ่อยๆ ฟังเรื่องมรรคมีองค์แปดนี้บ่อยๆ ฟังจนกว่าจะเข้าใจได้จริงๆ จึงจะเจริญสติปัฏฐานได้ ถ้าหากว่ายังไม่เข้าใจ ไม่มีทางที่ญาติโยมทั้งหลายจะเจริญสติปัฏฐานได้หรือว่าเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ ถ้าฟังจนเข้าใจชัดเจน และระลึกศึกษาจนกระทั่งเห็นแจ้งสิ่งที่ปรากฏทางตาทางหูจมูกลิ้นกาย และสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ จริงๆแล้วก็คือเห็นธรรมะนั่นเอง เห็นแจ้งสัจธรรมเห็นแจ้งปรมัตถธรรม เห็นแจ้งสภาพธรรม เห็นแจ้งสภาวะธรรม เห็นแจ้งขันธ์ห้า เห็นแจ้งอภิธรรมเห็นแจ้งธาตุก็ได้ หรือเห็นแจ้ง ไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้เพราะว่า ธรรมะเหล่านี้ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หมายถึงว่ารู้อันหนึ่งเห็นอันหนึ่งก็คือทะลุไปถึงเห็นอีกอันหนึ่งด้วย ญาติโยมทั้งหลายจะต้องฟังให้เข้าใจแล้ว ก็จะปฏิบัติได้ ถ้ายังแยกแยะไม่ออกพิจารณาไม่ออกและลึกศึกษาไม่ถูกเนี่ย ไม่มีทางที่จะ ปฏิบัติตามได้ อันนี้จริงธรรมะทุกข้อที่ได้ยินได้ฟังนี้มีประโยชน์มากญาติโยม ก็เพื่อที่จะ เกื้อกูลให้ปฏิบัติตามนั่นเอง ท่านทั้งหลายที่กำลังฟังใหม่ อาจจะจับจุดจับประเด็นไม่ได้ ก็ค่อยๆฟังไป ว่า ทุกอย่างเนี่ยเพื่ออะไรกันแน่ ทานเพื่ออะไรศีลเพื่ออะไร สมถะเพื่ออะไรสติปัฏฐานเพื่ออะไร คำตอบก็คือว่าทานศีลสมถะสติปัฏฐานเนี่ย ก็เพื่อละโลภะ ละโทสะละโมหะ และเพื่อรู้แจ้งสภาวธรรมะ ที่กำลังปรากฏ โดยไม่หวังสิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นกุศลจริงๆเป็นกุศลจิต ก็คือว่าเป็นจิตที่ปราศจากโลภะโทสะโมหะเนี่ย ในขณะนี้ก็เป็นบุญนะเป็นบุญ หลายคนหลายท่านอยากจะได้บุญแต่ไม่รู้ว่าบุญคืออะไร บุญก็อยู่ที่จิตบุญก็คือจิตไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ในขณะใดจิตสงบจากโลภะโทสะโมหะในขณะนั้นก็เป็นบุญ และบุญนี้ก็คืออยู่ที่จิตของแต่ละบุคคลนั่นเอง ดังนั้นญาติโยมทั้งหลาย จึงจะต้องรู้จักจุดประสงค์ในการเจริญกุศล คือทานก็ตาม ศีลก็ตาม สมถะก็ตามสติปัฏฐานก็ตาม จุดประสงค์จริงๆก็เพื่อที่จะละ คลายโลภะโทสะโมหะ เพื่อที่จะรู้แจ้งสภาวธรรมะ คือนามธรรมคือรูปธรรมที่กำลังปรากฏนี่คือจุดประสงค์ใหญ่ นะนี่คือจุดประสงค์ใหญ่ ญาติโยมทั้งหลายจึงจำเป็นจะอยู่เองที่จะต้องฟังให้เข้าใจ ถ้า ยังไม่เข้าใจก็ต้องถามผู้รู้ศึกษา อ่านตำรับตำรา ฟังต่อไป จนกว่าที่จะเข้าใจได้โดยการฟังก่อน ถ้าขั้นเข้าใจขั้นจำเนี่ยไม่มี ขั้นประจักษ์แจ้งตรงลักษณะของ สภาพธรรมนั้นๆก็เกิดขึ้นไม่ได้ และเมื่อไม่เห็นแจ้งไม่เข้าใจสภาพธรรมะ ก็ยึดถือนามธรรมรูปธรรมนี่เป็นตัวตน เมื่อยึดถือสภาพธรรมเป็นตัวตน ก็เป็นทุกข์หรือเป็นตัวทุกข์ หรือเป็นความทุกข์ทางใจก็ได้ หมายถึงว่า ถ้าไม่ยึดถือสภาพธรรมเป็นตัวตนแล้วเนี่ย มันก็ไม่ทุกข์ หรือทุกข์ก็มีทุกข์น้อย เพราะว่าในขณะนั้นน่ะไม่มีโมหะ ไม่มีความเห็นผิด หมายถึงว่าถ้าไม่มีโลภะโทสะโมหะแล้วเนี่ย ก็ไม่มีความทุกข์ทางใจ ทุกข์ทางใจนี่หมายถึงว่าขณะที่จิตมีโลภะมีโทสะโมหะนี่เอง ญาติโยมทั้งหลายอย่าไปปนกันกับทุกข์ทางกาย ทุกข์ทางกายหมายถึงว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยทางร่างกาย ก็จะต้องรักษาด้วยหมอด้วย ท่านที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องโรคทางกายตามโรงพยาบาลต่างๆส่วนทุกข์ทางใจ จะต้องเจริญกุศล คือเจริญกุศลหมายว่าเจริญความไม่โลภไม่โกรธไม่หลง เพราะว่าเป็นไปในทานบ้าง เป็นไปในศีลบ้างเป็นไปในสมถะบ้าง เป็นไปในสติปัฏฐานบ้าง ไม่ใช่เราไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนของผู้ใดใครผู้หนึ่งทั้งสิ้น สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เป็นเพียงสภาพธรรมะแต่ละอย่าง เป็นธาตุแต่ละอย่าง เป็นนามธาตุเป็นรูปธาตุ แต่ละอย่างแต่ละชนิดเท่านั้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็หมดไปดับไป สภาพธรรมเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปสภาพธรรมเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป จะไปยึดถือเนี่ยเป็นเราไม่ได้ เป็นของเราไม่ได้เป็นเขาก็ไม่ได้ด้วย ดังนั้นโดยสภาพธรรมะแล้วเนี่ย จะไปห้ามไม่ให้ สีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เห็นได้ยินรู้กลิ่นรู้รส รู้โผฏฐัพพะเนี่ย ไม่ให้ปรากฏก็ไม่ได้ เพราะว่าเป็นธรรมะของเขาอยู่อย่างนั้น เกิดขึ้นด้วยเหตุด้วยปัจจัย หมดเหตุหมดปัจจัยก็ดับไป ดังนั้นญาติโยมจะต้องสนใจจะต้องฟังให้เข้าใจ แต่เรื่องสภาพธรรมะหรือธรรมะเนี่ย ว่าคืออะไรกันแน่ เมื่อเข้าใจแล้วก็ค่อยๆระลึกศึกษาค่อยๆพิจารณา แยกแยะออกไป เป็นสภาพธรรมคนละอย่างคนละชนิด ซึ่งไม่มีส่วนใดที่จะเป็นตัวตนได้ เป็นเราได้เป็นเขาได้ หมายถึงว่าสีก็ไม่ใช่สัตว์บุคคล เสียงก็ไม่ใช่สัตว์บุคคลกลิ่นก็ไม่ใช่สัตว์บุคคลรสก็ไม่ใช่สัตว์บุคคล โผฏฐัพพะก็ไม่ใช่สัตว์บุคคล เห็นก็ไม่ใช่สัตว์บุคคลได้ยินไม่ใช่สัตว์บุคคล รู้กลิ่น ไม่ใช่สัตว์บุคคล รู้รสไม่ใช่สัตว์บุคคลรู้โผฏฐัพพะคิดนึกเนี่ยไม่ใช่สัตว์บุคคลเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมแต่ละอย่างเท่านั้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็หมดไปดับไป ไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของผู้ใดใครผู้หนึ่งทั้งสิ้น ดังนั้นญาติโยมทั้งหลาย ที่อยากจะ ละคลายทุกข์ทางใจก็จะต้องเจริญกุศลทุกประเภท ทั้งทานทั้งศีลทั้งสมถะ ถ้าอยากจะรู้แจ้งวิปัสสนารู้แจ้งนามธรรมรูปธรรมหรือว่ารู้แจ้งเรื่องของชีวิต ก็จะต้องเจริญ วิปัสสนากรรมฐานรู้รูปธรรมนามธรรม เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจนกระทั่งละคลายความยึดถือเป็นสัตว์บุคคลได้ ดังนั้นถ้าญาติโยมมีความสนใจอยากจะเข้าอบรมวิปัสสนารูปนามนี้ ทางรายการนี้ก็มีอบรมทุกวัน ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 4 โมง ก็ติดต่อเข้าอบรมได้ ต้องการหนังสือคู่มือเจริญวิปัสสนารูปนามเนี่ย ต้องการเทปวิปัสสนาก็ติดต่อสอบถามได้เช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานธรรมะสู่ทางพ้นทุกข์พระอาจารย์สุกายอาคากายโย วัดรวกบางบำรุถนนจรัญสนิทวงศ์ซอย57เขตบางพลัดกรุงเทพ10700หมายเลขโทรศัพท์ 4331771 4331771 วันนี้เวลาได้หมดลงแล้วขอความสุขกายสบายใจความเจริญงอกงามในธรรมะ จงมีแก่ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายจงทั่วหน้ากันจงทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร